สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋ ไอ้หนุ่มตี๋ขุดลอกอ่างเก็บน้ำครับ แต่หน้าฝนซะด้วยครับ Sany sy 200C โอ้ ดูบรรยากาศท้องฟ้า เต็มไปด้วยดินแล้วก็น้ำครับ ดินน้ำลมไฟ ไฟไม่มีนะ Sany sy 200C คันนี้แกะมาได้ 6,300 ชั่วโมงครับ ยังแจ๋วครับ ยังแจ๋ว ติดปีกซะด้วยครับ FRR 210 ตั้งรับครับ CHK เป็นดั้มยาง 8 นะครับ แต่ว่าเนาะ ยาง 8 หรือยาง 9 เนี่ย ใส่คอกสูงเลยพี่น้อง นี่รถห้างเลย 210 พลังม้าครับ CHK เอ๊ะ หกน็อตหน้าหลังเลย ไปละ นี่ก็ FRR เจอกับหนุ่มตี๋ครับ ติดปีกสองข้างเลย รถขุดขนาดเบียดเบียด 21 ตันเข้ามา ตีไปเลย 21 ตัน 0.93 ลูกบาศก์เมตร บักเก็ตของเขา โอ้ ขุดค่อนข้างลึกนะนี่ หน้าดินสวยครับ เครื่องยนต์มิตซูบิชิครับ CM50 4 สูบ เทอร์โบคอมมอนเรล อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปั๊มคาวาซากิ K3V รีดม้าได้ 158 ตัวครับ โอ้ ช่วงนั้นที่ซื้อนี่หรือว่าแกะมาในโปรโมชั่น 3 ล้านมีทอนครับ <laughs> ปัจจุบันก็ 3,900,000 ครับรุ่นนี้ หรือว่า 200C มือสองก็มีครับ เยอะอยู่นะ มือสองสำหรับ Sany ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นใหม่ๆ โฉมใหม่ อ้อ CHK ครับ หรือว่าเจ้าโรโบคอป นี่ครับ ฝั่งนู้นเป็นสวนยางนะ โอ้ ใส่ปีกก็จะอุ้มได้เยอะนะ แม่ ตัวเดินคายาบ้าครับ ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ โอ้ หรือว่า แดนมังกร โอ้ อ่างตรงนี้ขุดกันละเป็นเดือนแล้วนะ ว่าขุดลึกครับ นะ บัวครับ บัวขาวอยู่ โอ้ ต้นเขายังสวยเลยเนาะ ใบเต็มไปหมด อ่ะ พี่หลงครับ พี่หลง ราชาบ่อดินครับ FN 627S 10 Speed ตัวนี้เจ้าฟุตโซยุค 90 นะ พี่หลงน่าจะสองยี่อะคันนี้ สองเพลา เจอกับหนุ่มตี๋หน่อย หลอดไฟ LED ครับ จอทัชสกรีน ปัจจุบันค่าตัว 3,900,000 แต่ถ้าเป็น DBC ครับนะ 205H DBC โฉมใหม่ก็ 3.19 ครับนะ 3.19 เครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน แต่ว่าปั๊มก็คนละตัวครับ รูปแบบโฉมใหม่ โอ้ จัดเต็มอุ้มครับ ใส่ปีกก็ปกตินะ จะตัก โอ้ จะขุดคลอง ขุดคลองเลยไม่ได้ถอดพี่น้อง ไม่ถอดออก เกียร์ถอดก็ใส่เลย โอ้ เสียงเขาสะใจกันนะคันนี้ ขับโดยแบงค์แมคโครซิ่งครับ นี่ไล่มาแล้วพี่น้อง โอ้ เหลือเยอะเหมือนกันนะ เหลือประมาณ โอ้ เหลือเกือบไร่มั้งนี่ เกาะตรงนี้ เครื่องยนต์มิตซูก็ Made in Japan วันหนึ่งก็ประมาณสัก 3,000 3,500 ครับ เชื้อเพลิง <laughs> 6,300 ชั่วโมงก็ยังหล่อยังแจ๋วอยู่ มีเสียงครางนิดๆ ก็รถราคา 3 ล้านนิดๆ นะครับ แต่ได้รถใหญ่ ได้รถใหญ่ ก็ทำงานใหญ่ก็ได้ครับนะ นี่ก็น่าจะย่างเข้า 4 ปีแล้วพี่น้อง อ๋อ พี่หลง ราชาบ่อดินครับ โอ้ แกยังหล่ออยู่นะ ยุค 90 นี่ นืดๆ ผมชอบครับ เอา โอ้ย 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 มีหลุมมาตรงนี้ ซุปเปอร์เอ็กซ์อยู่นู่นพี่น้อง ถอยดิน เนี่ย พี่หลงอีกคันน่าจะ โอ้ น่าจะไม่สบายเนี่ย <laughs> จอดพักก่อน สนใจ Sany กับแม็ก Sany จัดให้ครับ ปัจจุบัน แม็ก Sany 205 HDBC 140 นะครับ หรือจะเป็นรถเล็กนะครับ 3 ตันครึ่ง แม็ก Sany จัดให้ อยู่อีสาน อยู่บุรีรัมย์ก็ไปดูสุรินทร์ได้ครับนะ สุรินทร์ อุบล โคราช ขอนแก่น อุดร ถือว่าเติบโตเร็วครับสำหรับ Sany อ้าว อีซูซุเดกาตั้งรับครับ จัดเต็มอุ้มครับ แบงค์แมคโครซิ่งครับ <laughs> ใส่หลายแท้เอา 195 ครับ ไปแล้ว สบายมากครับ โอ้ แดดออกเปรี้ยงๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ดูข้างบนเมฆ ฝนจะมาแล้ว ดาวน์ก็ 10% แล้ว แต่ว่า 205 HDBC ก็จะโฉมใหม่ หล่อครับ หล่อ อ่ะ นี่น้ำฝนลงมานะ จอดรอนะครับ จอดรอ เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง แม็ก Sany จัดให้ 3,900,000 นะ รุ่นนี้ 204 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ